ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตามเรียกร้องคำขอของพี่น้องครับพี่น้องครับ
โอ้เมื่อย
สัมภาษณ์แอ็ดดี้แหน่ว่าซั่น
ฮะจะได้ก่อผู้ใดเว้าพื้น
เพิ่นว่าให้มาสัมภาษณ์แหน่ว่าซั่น
บ่พื้นจังไดอยู่นี่
เจ้สัมภาษณ์กับสัมภาษณ์ตัว
เพิ่นบอกสัมภาษณ์
บอกได้ว่าสัมภาษณ์กับสัมภาษณ์รถแต่ว่าจะสัมซ้อน
เออ
สามช้อน
สัมซ้อน
สามช้อนเจ้าอย่ามาสดแจง
โอ้ยให้ว่าอั่น เขาแค่ใช้ถุงผู้กูว่า
เป็นคนพื้นเพมาแต่ไสครับ
ใช่ก่อ
แนะนำตัวกับพี่กับน้องก่อนแหน่
โอ้อันสวัสดีพี่น้องกับผมอันตลกผู้หน้าตาเกือบดี
เออ
เอดีเพจลำเพลินพี่น้องฝากไว้
เออ ผู้อยู่ข้างๆนี่
อันนี้
บ่บอกก็ฮู้บ่ฮู้ก็บอกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายเที่ยแล้ว
เอาเว้าอีกก็ได้ตัวหนึ่ง
น้องจื้อจื้อจื้อ
ครับเจอชัชวาลเพชรลำเพลิน
ชัชวาลพี่น้อง
เออ
เป็นจั่งใดก็กระแสตอบรับดีคักแรงเดี๋ยวนี้ในไลฟ์สดเขาก็งานตลกเล่นดีจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
เออ
ดีใจบ่พี่น้อง
ก็ ย้อนว่ามีผู้ค้ำผู้สู้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ไอ้แอด
ที่โอ้ยเออ
ไอ้แอดแอดดี้พี่บ่อยากนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ผู้เพิ่นค้ำผู้เพิ่นสู้ผู้เพิ่นเป็นหัวหลักหัวต่อผู้เพิ่นเป็นผู้เป็นเล็บครบ
อา
โอ้
เออ <chuckles>
บ่ได้เปลี่ยนกูเศร้าตาโดนแล้ว
เออ
นอนน้ำก็เป็นคิดถือคิดหึงหึงอยู่จังน่ะบ่
กินปากกูตัวนั้นเออ
ปากหยังข่อยว่าอยู่ดากเจ้าคือสิอยู่สูงแท้
ครับพี่น้องครับพี่แอ็ดดี้นี่เป็นคนบ้านใดครับ
เออ โอ้อ้ายเป็นคนบ้านโนนทันตำบลกุดปลาดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดขอนแก่น
ป๊าดเป็นคนขอนแก่นน้องจื้อเด้
โอ้ สารคาม
โอ้สารคาม <chuckles>
โอ้ย
โอ้ยกับพ่อขามไปกูนี่นี่
จักแล้วข่อยก็บ่แม่นคนทางนี้เนาะ
หามึง
น้องจื้อเด้พื้นเพเป็นคนบ้านไหน
มาจะใส่บอกเพิ่น
ความเพ่ว่าพี่น้อง 06 โอ้บ่
พื้นเพพื้นเพพื้นเพ
โอ้โคราชโคราชโคราช
เออ
เพื่อนเพ่ค่ะคนบ้านปลาขาว
เออคนบ้านปากคาวพี่น้อง
ปลาขาว
ไปกันกับปลาสวายนั่นบ่
ถูกต้องเลยโป๊ะโป๊ะ
คนปากคาว
บ้านปลาขาว
ตำบล
ตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ ครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดคือได้มาเล่นตลกคู่กันคือได้มาซ้อมคู่กัน
เอา
บุญวาสนาบุญวาสนาหมานได้มาพี่น้องบุญ
บอกถึงแล้วมันก็ยังมาเปลี่ยนอยู่เนาะปอบ
วาสนามันได้มาพ้อกันครับไอ้ชายไอ้ฮัก
เออ เออ
พ้อกันเที่ยแรกอยู่ไสเกาะ
พ้อกันเที่ยแรกอยู่ในห้องน้ำ ไปเหี่ยวพ้อกัน
อันนี้ก็สิไปเหงาอันนี้ก็สิไปเหงาว่าจะดอก
ไปเหี่ยว
ผีตื่นผี
ผีเตือนผีพี่น้อง
เออ
ย่างเข้าไปในห้องน้ำเอา
เออ
ห้วยผู้นี้เอาหางขี้เกียจมาเหี่ยวบ่ว่าซั่น
<chuckles>
ข่อยแนมมึงโอ้ยกูว่าแม่นนั่น
โอ้ยอยู่ตัวไหน
ไม่แต้มผู้ว่าซั่น
โอ้ยเห็นว่ากูก็บ่ขี้ได้ปานนั้นดอกน้อง
ยามมันแข็งเจ้าเฮ็ดจังไดไว้อ้าย
ฮะ
ยามมันแข็ง
อากะเนียงเล่นแล้วล่ะ
ยังบ่ มันบ่เป็นนิ้วแล้วบ่
โอ้ยจักสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนแล้วแต่ว่าใครหามไอ้โป่งโป่งนี่
เออ เออ
สิแม่นแล้วใส่ลงหำ
เพิ่นเลยจับคู่ให้เข้ากันแม่นบ่น้องจื้อกับอั่นแอ็ดดี้ผีเจาะปาก
แม่นก็ได้ว่านี่ล่ะผู้สิแบบว่าสิคือกันสิไปนำกันได้
อืม
ครับ
แม่น
ก็ทุกคนล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ทุกคนบ่แม่นว่าแต่เฮาสองคนนี่พี่น้อง
ครับ แม่นแต่ว่า
ก็ทุกคน
อันนี้คือถือข้อกัน
ครับ
ถือข้อกันก็สิเอาเป็นน้องฮักพุ่นละ
อ๋อ เ
ครับ
สิผูกเอาเป็นน้องฮักพุ่นละนี่เออ
ออเป็นน้องรัก ผูกเป็นน้องรักน้องแพง
ครับ
แม่น อันพระอยู่เทิงพุ่นเดี๋ยวให้ถือไม้
เพิ่นอั่น เพิ่นใช้อั่นไปเฮ็ดหยังเกาะมื้อนี้
ตัดหญ้า
<chuckles>
ตัดหญ้าพี่น้องค่อยเว้าซื่อซะตัว
อืม
เอ็มร้อยมา6:30
จัดตั้งแต่สิแต่จักโมงบ่าย
ตัดตั้งแต่เที่ยง
อย่าปากแรง อย่าไปเว้าเพิ่นอันนี้อื้อ
เอาจะบอกทางไหนเป็นว่าจะบอกพื้นหัวหน้าบ่ได้บอก
อย่าเว้าพื้นหัวหน้า
บอกหยังกัน
เว้าความจริง
เอากับงานดอก
เว้าหยอกเว้าหยอกกัน
ก็ดีอยู่ดอกเพราะเขาไม่ให้กินอยู่
พี่น้องเอ้ยอ้ายคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่เอาผัวก็เหี่ยวฝืด
เออแม่นอยู่ดอก
เออ
แม่น
น้อง
อั่น
เป็นซั่นล่ะ
เป็นหยังคือได้ตัดสินใจเข้ามาอยู่ อั่น วงเพชรลำเพลิน
เอา
ในใจนี่คิดว่าอยากไปอยู่คณะใดบ่แรกแรกเลย
บ่เดะบ่มีบ่มี
บ่ดิ นั่นบางนี่ก็ตอบคือกูอีกแล้ว
บ่มีบ่
<chuckles>
บ่มี
แม่นอยู่
บ่มีอีหลีข้อย
คือว่าใจ คือว่าใจประสงค์เฮานี่
เออ
อยากออกจากบ้านมา
ไปหาลักของเขาเจ้าไปหาลักสิ่งลักของ
ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่ คันเฮาไปอันทางอื่นเขาเจ้าบ่ทันได้เห็นแววเฮาเขาเจ้าบ่ทันได้นั่นเขาเจ้าก็รับยากอยู่เด้แม่นบ่
อา แม่น
อันนี้เพิ่นกำลังสร้างกำลังสิเฮ็ดขึ้นมาใหม่เฮามาโชว์แววโชว์ความสามารถให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็น
ถูกต้องอ้าย
แต่เพิ่นก็ให้โอกาสลูกทุกคน
ให้โอกาสแม่พร
เออ
อา
พ่
ผู้ใหญ่บ้านใจจวด
อใหญ่บ้านสายจวนแล้วกับพ่อวิทูลนี่ เพิ่นเป็นคนที่ให้โอกาสคนเด้อพี่น้อง
แม่นครับพี่น้องครับ
ให้ความเมตตา
นบ นบเหนือหัวโลดพระคุณเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเนาะ
บ่จะไปลืมแม่นบ่
แม่น
ห้ามลืมเด็ดขาดคันบ่มีเพิ่นก็บ่มีแอ็ดดี้กับแจ็กกี้
แม่น
ได้มาอยู่เวทีเพชรลำเพลินอันที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งเท่าอย่างนี้พี่น้อง
ถูกต้องพี่น้อง
เอาสุดท้ายแล้วฝากพี่น้องแหน่ วันที่ 12 มีอิหยังเกาะ เพิ่นเป็นอิหยังเกาะ
12เด้อพี่น้องอย่าลืม
อืม
งานศพพี่แอด
โอ้ย
ว้าย
โอ้ยบ่
บ่ทัน
<chuckles>
แม่น
ตายห้าม
วันที่
อา
เออ
12งานไลฟ์สดกลุ่มปิดเพจเพชรลำเพลินพี่น้องเด้อ
เออ เออ งาน
ฝากพี่น้องมาซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาเพื่อว่าเป็นค่า
ครับ
หยังก็
บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงพี่น้อง
ถูกต้องคือว่าเป็น
คันบ่มีพี่น้องเพชรลำเพลินก็สิ บ่สามารถสิต่อไปได้ไกลพี่น้อง
ใครมาไม่เพีย ใครมาไม่เพียเพิ่นกับว่ามีห้องสองคน
ถูกต้องอ้ายให้
ก็ไม่มาพ้อกัน
ฮักผู้ใดก็สนับสนุนผู้นั้น
อืม
อย่าถิ่มกลางบางเคิงอย่าลืมกันพี่น้องเอ้ย
แม่นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันที่
แม่น
12 ที่จะถึงนะครับ 12 พฤศจิกา
ครับ
64 นะครับผม
ครับ
มาลัยออนไลน์ได้เลยครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวสิถิ้มลิงก์ไว้ให้ ระบุชื่อเลยครับพี่น้อง แอดดี้
ครับ
แซ็กกี้
ครับผม
ผู้ละพัน เออ จั่งซี้พี่น้อง
โอ้ยขอบคุณครับครับ
บ่ถึงพันก็ได้ดอกพี่น้องจักร้อยจัก
เพราะ
เอา10 บาทใจมีห้าง
เออ
10 บาทก็
ใจ
เออ
บาทเดียวก็ถือว่าเงินคือเก่าพี่น้อง
พ่อได้ค่านมเปรี้ยว
พอได้ค่ายาคูพี่
อืม
โอ้
น้องเอ้ย
<chuckles>
นั่นล่ะ
พอได้ค่ายาคูพอได้มีเงินต่อยอดคัน
ก็อายุให้
ต่ออายุให้ศิลปิน
ศิลปินบอกยังไง
พี่น้องเอ้ยหมอลำคันหมอลำมันลำเป็นอย่างเดียวมันเฮ็ดแนวอื่นมันเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง
งานคือว่าเขาเจ้าไปมาเป็นหมอลำเขาเจ้าเป็น
ว่าเขาเจ้าเขียนมาขีดเส้นมาแล้วว่าต้องเป็นจั่งซี้จั่งซี้พี่
อา
งาน
น้องเอ้ย ช่วยสนับสนุนลูกหลานแหน่เด้อ
เอาฝากช่องยูทูบเราแหน่
ช่อง YouTube หมอลำมักจ่ม
เออ
Official เพชรลำเพลินบ่
โอ้มักจม
แม่นกับเพจ
ของ
เรามันมีเพจอีก
เพจเพชรจวดจ้าดพี่น้องเอ้ยฝากติดตามหน่อย
เออ
เฮ็ดเพลงเขาก็เฮ็ด
เด้อครับ
คือได้ยินข่าวว่าสองคนก็เฮ็ดเพจบ่
เฮ็ดตัวอ้ายเฮาก็เฮ็ดคือกัน
เพจอิหยังล่ะ
เอ้า เพลงหยัง
เพชรสวดลวด
เอ้าเพลงด้วย
เพจงูบ่แม่น
ครับพี่น้องครับ
นั่นล่ะ แต่แจกอย่างเดียวแต่ชุ่มเนี่ย
ไปใช้ห้องน้ำเต็มหันล่ะพี่น้อง
<laughs> กินแล้วก็ไปหาขี่หาน้ำเล่นไปใจเรา
บ่ขี้ก็ท่วงใครร่องๆเลยเขาก็ว่าเจ้าเป็นโรค
เอากันกันไงพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
ครับจังซั่นละ
ก็จะเริ่ม
จั่งใดฝากพี่น้องติดตามแซ็กกี้หรือว่าน้องจื้อชัชวาลหรือว่าแอ็ดดี้ผีเจาะปากเลยนะ
ครับ
ครับผม
<laughs> ครับขอบคุณครับผม
เอาว่าไปครับสวัสดีครับ